จัดบ้านอย่างไรให้เฮงให้ปังตามหลักฮวงจุ้ย ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย รายละเอียดสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ชาวลัคนาราศี สิงห์นะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า นะครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน เอ่อ สัปดาห์หน้ามีอุปสรรคอยู่เหมือนกันนะครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ อดทน อุปสรรคนี้นั้นจะมาจากเรื่องเก่าๆ หรือใครก็ตามที่เราเคยคุยงานหรือดีลงานกันไว้ มันทำให้เราเองมีเรื่องหงุดหงิดจุกจิกใจไม่น้อย ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด โผล่มาจันทร์อังคารก็มีเรื่องทำให้หงุดหงิดเลย นะครับ พอมาวันพุธพฤหัสศุกร์นะครับ กลับที่จะมีเรื่องที่จะต้องแก้ปัญหา การแก้ปัญหานี้ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากลูกน้องหรือบริวารของคุณ นะครับ แล้วก็หรือคนที่แวดล้อมของคุณอยู่ นะครับ ฉะนั้นสัปดาห์หน้านี้ ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะต้องใช้ความอดทนไม่น้อย แล้วก็สิ่งที่ผมจะติงและเตือนไว้เลยคืออย่าใช้อารมณ์นะครับ อย่าไปสร้างความขัดแย้งกับใครที่ต้องใช้อารมณ์ไม่ว่าจะเป็นด้วยตัวอักษรหรือการด่าทอกัน หรือการพูดถึงกันในแง่ร้ายๆให้พยายามอดทนไว้ขันติไว้ให้ผ่านสัปดาห์หน้าไป สัปดาห์หน้านี้ถ้าคุณทะเลาะกับใครหรือว่ามีความขัดแย้งกับใครเสียเปรียบ ผมใช้คำว่าเสียเปรียบเลยครับ แล้วก็ไม่ได้ส่งผลดีอะไรกับคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม ตรงกันข้ามอาจจะเกิดศัตรูขึ้นทำให้เราเองนั้นเสียชื่อเสียงหรือว่ามันเอาเราไปพูดดิสเครดิตเราก็เป็นไปได้ นี่คือสิ่งที่อยากกระติงและเตือนชาวลัคนาราศีสิงห์เอาไว้นะครับ อย่างไรก็ดี อย่างไรก็ดี ดาวการเงินของคุณได้มาใช้ไป นะครับ ได้มามี เก็บไว้ได้แป๊บๆหนึ่ง เดี๋ยวก็มีรายจ่ายบางอย่างรออยู่ นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามก็คงต้องบอกชาวลัคนาราศีสิงห์ไว้ก่อนว่า ถึงแม้ว่าไอ้ดวงที่ผมพูดว่าคุณจะมีอุปสรรคอะไรทั้งหลายแหล่ในสัปดาห์หน้านี้ แต่สุดท้ายแล้วคุณยังมีตัวช่วยที่ดีนั่นก็คือดาวพฤหัสที่เล็งลัคนาของคุณอยู่ นะครับ สุดท้ายแล้วใครที่ตั้งตัวเป็นศัตรูมันจะแพ้ภัยไปเอง แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าคุณอย่าไปสร้างข้อขัดแย้งใดๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทะเลาะกันโดยตรงหรือแม้แต่ผ่านตัวอักษรก็ตามนะครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์อดทนไว้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักชาวสิงห์นะครับดาวศุกร์ตีโกณร่วมธาตุไฟ แล้วก็เป็นการตีโกณที่ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักรมีความเอ่อความรักเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นการแอบรักหรือการคุยกันหรือคบกันแบบไม่เปิดเผยเป็นไปได้ทั้งสิ้นสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้คุณนั้นมีความชุ่มชื่นหัวใจอยู่บ้างในสัปดาห์หน้าถ้าไม่นับไอ้งานที่มันทำให้เราจุกจิกใจตรงนี้นะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วสัปดาห์หน้านี้ต้องบอกว่าระมัดระวังอย่าไปจับผิดอย่าไปจุกจิกอะไรกันมากอะไรปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านไปแล้วก็จะแฮปปี้ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล